1 ยอห์น บทที่ 5 ข้อที่ 13 นะครับ ให้เราอ่าน ออกเสียงด้วยกันนะครับ 1 2 3 ข้อความเหล่านี้ ข้าพเจ้าเขียนถึงท่านทั้งหลาย ที่วางใจ ในพระนามของพระบุตรของพระเจ้า เพื่อให้ท่านรู้ว่า ท่านมีชีวิตนิรันดร์อาเมน นี่คือพระวจนะคำของพระเจ้า พี่น้องคริสเตียนที่คริสตจักรบ้านกรีตาเช่นกัน ให้เรา รู้ให้เรา ประจักษ์แจ้ง ว่าเรามีชีวิตนิรันดร์ เอเมน และนี่เป็น ความจริงแห่งพระวจนะคำของพระเจ้าในจดหมาย ท่านยอห์น ท่านยอห์นก็คือ อัครสาวก ที่พระเยซูรักที่สุด ท่านยอห์น ก็คือผู้ที่เอนกาย ที่พระทรวงของพระเยซูคริสต์เจ้า และท่านยอห์นผู้นี้ท่าน เป็นคนเดียว ในบรรดาอัครสาวก12 คนของพระเยซูคริสต์ ที่ท่าน สิ้นชีพปักสายโดย อายุไข พูด ให้เข้าใจง่ายๆก็คือท่านแก่ตาย ท่านไม่ได้ ประสบกับ การถูกฆ่า แต่ท่านแก่ตาย นะครับ ท่านยอห์นผู้นี้ ท่านได้เขียน พระธรรมยอห์น พระกิตติคุณยอห์น นะครับ ท่านยอห์นผู้นี้ท่านได้ เป็นพยานฝ่ายพระเยซูคริสต์เจ้า ท่านยอห์น เขียนพระธรรมยอห์นนี่ ถ้าเราอ่านอย่างจริงจัง เราจะซาบซึ้งมาก เพราะว่าในพระธรรมยอห์นนี้ บ่งบอกถึงความรักอากาเป้ ความรัก ที่ท่านยอห์นมักจะกล่าวถึงความรักของพระเจ้า ทั้งความรักของพระบิดาทั้งความรักของพระบุตรพระเยซูคริสต์ ทั้งความรักของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่านยอห์น ได้อยู่ใน ที่จักรราช ประมาณ100เศษ ปีนี้เป็นปีคริสตศักราชที่ 2026 ชีวิตของท่านยอห์นนี่ท่าน มีชีวิตอยู่คริสตศักราช100เศษ ข้อมูล ได้ประมาณคร่าวๆไม่ได้บอกชัดแจ้งนะครับ เข้าใจว่าคริสตศักราช100เศษ อาจจะเป็น105 106 107 108และท่านก็แก่ตาย นะครับ แล้วท่านได้ ถูกเรียกขานว่าเป็นอัครสาวกแห่งความรัก นะครับ ใน จดหมายยอห์น จดหมายยอห์นนี่ท่านยอห์นได้ รับการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อ ชูจิตชูใจคริสเตียน ในสมัยแรกเริ่ม พระเยซูพระองค์ สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน นักประวัติศาสตร์ได้ประมาณคริสต์ศักราช33 ถึง 36 และอยู่มา จนถึงคริสต์ศักราชที่ 70กรุงเยรูซาเล็ม และพระวิหารก็ถูกทำลาย โดย จักรพรรดิโรมัน ก็เป็นไปตามคำกล่าว ที่พระเยซูได้ทรงตรัส ในมัทธิวบทที่ 24 ท่านยอห์น อัครสาวกก็อยู่ในเวลานั้นด้วย แล้ว จดหมายยอห์น พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงนำให้ท่านยอห์นเขียนจดหมายยอห์นเนี่ย ที่ศักราช ประมาณ 85 ถึง 90 จดหมายยอห์นเนี่ยนะครับ ซึ่งเขียนก่อนพระธรรมวิวรณ์ โดยพระวิญญาณองค์บริสุทธิ์ จดหมายยอห์น ฉบับที่1มีทั้งหมด5บท จดหมายยอห์นฉบับที่2ท่านยอห์นเขียนไปถึงสตรี ผู้ที่เป็น ผู้เชื่อ และเป็นคริสเตียน ที่มีชีวิตที่เป็นแบบอย่าง แล้วก็3ยอห์น ท่านเขียนไปเพื่อที่จะ หนุนใจ คริสเตียนที่เป็นลูกจ้าง ที่เป็นทาส และคริสเตียนที่เป็นนายจ้าง แต่ว่าใน1ยอห์น จะ เต็มไปด้วย หลักข้อเชื่อ ของคริสตจักรของคริสเตียน นะครับ นั่นก็คือจดหมาย1ยอห์น ท่านยอห์นเขียนเพื่อที่จะปกป้องและฟื้นฟู และชูจิตชูใจความเชื่อความศรัทธาความเชื่อแท้ ของคริสตจักรคริสตจักรคือกลุ่มชน ที่ได้เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้า 1 ยอห์นที่ท่านยอห์นได้เขียนนั้น อยู่ ที่คริสตศักราช 85 ถึง 90 อยู่ในช่วงเวลานี้ นะครับ และเวลานั้น เรื่องใหญ่มากในเวลานั้นก็คือว่า มี การสอนผิด มีการ ถ่ายทอดด้วยการพูดปากต่อปากปากต่อปาก คือพระเยซูคริสต์ เป็นวิญญาณ เขา รับคำสอนนี้ คำสอนนี้ได้แพร่ในคริสตจักร ว่าพระเยซูคริสต์ เป็นพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์ ทำให้ความเชื่อของคริสเตียนในยุคนั้น ได้รับผลกระทบ ท่านยอห์น ได้กล่าว ความจริงแห่งพระวจนะและปกป้องคริสเตียน ว่าพระเยซูคริสต์ ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์นะ ทรงมีร่างกายเหมือนเรา และพระองค์นี่เป็น สภาพ พระเจ้าแท้ 100% และมนุษย์แท้ 100% ที่พระองค์ ได้ปรากฏ และผู้คนจำนวนมาก ก็ได้ประสบ และได้ยินได้ฟังคำกล่าวพระวจนะของพระองค์ ข้าพเจ้า เป็นพยานเรื่องนี้ ท่านยอห์นก็ได้กล่าวเช่นนี้ เราอ่านในจดหมาย1 ยอห์นบทที่1ที่ครับ ถ้าเราอ่านด้วยกันนะครับข้อ1ถึงข้อที่4เราขอแจ้งเกี่ยวกับ สิ่งที่มีมาตั้งแต่ปฐม
กาล
ซึ่งเราได้ยิน ได้เห็นกับตา ได้พินิจดู และจับต้องด้วยมือของเรานั้น คือพระวาทะแห่งชีวิต และชีวิตที่ว่านี้ปรากฏขึ้น เราได้เห็นและเป็นพยาน และประกาศชีวิตนิรันดร์นี้กับพวกท่าน เป็นชีวิตที่ดำรงอยู่กับพระบิดา และมาปรากฏแก่เรา สิ่งที่เราได้เห็นและได้ยินนั้น เราก็ประกาศให้พวกท่านรู้ด้วย เพื่อท่านจะได้มีสามัคคีธรรมกับเรา และเราก็มีสามัคคีธรรมกับพระบิดา และกับพระเยซูคริสต์พระบุตร ของพระองค์ และเราเขียนข้อความเหล่านี้ เพื่อความชื่นชมยินดี ของเราจะได้เต็มเปี่ยมแค่นี้ก่อนครับ นี่คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงน้อมนำท่านอัครทูตอัครสาวกยอห์น ที่จะเขียน พระวจนะคำของพระเจ้า เป็นพยานถึงพระเยซูคริสต์ ว่าพระองค์ ได้มาบังเกิดพระองค์ได้มารับสภาพเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์แท้ ที่พระองค์รู้สึกหิวที่พระองค์รู้สึกเหนื่อยที่พระองค์รู้สึกง่วงนอน ที่พระองค์รู้สึก มีภาระหนักที่พระองค์คิดถึงที่พระองค์เป็นห่วงใย พระองค์รับสภาพมนุษย์อย่างครบถ้วนเป็นมนุษย์เหมือนเรา ขณะเดียวกันพระองค์เป็นพระเจ้าแท้ ในเวลานั้น ในคริสตศักราชนั้น ในคริสตจักรรุ่นแรกนั้น มีการพูดมีการบอกกล่าวมีการสอนมีการเผยแพร่ ว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระวิญญาณ แล้วพระองค์ไม่ ได้รับสภาพมนุษย์เหมือนเรา นี่เป็นความรู้เป็นความเข้าใจ ของกลุ่มกลุ่มหนึ่ง ที่สอนเท็จ แล้วท่านยอห์นเป็นห่วงคริสเตียน พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำพาท่านและท่านเขียนจดหมายยอห์นนี้ เพื่อ ชูใจ ท่านยอห์นบอกว่า ท่านได้ ใกล้ชิด กับพระเยซูคริสต์ ท่านได้เอนที่พระทรวงของพระองค์ท่านได้รับประทานอาหารกับพระอาจารย์ ท่านได้พูดสนทนาท่านได้ถามพระอาจารย์ ท่านอัครทูตยอห์นเป็นพยานเรื่องนี้ อาเมนสรรเสริญพระเจ้า แล้วอ่าน ข้อที่5ครับ ไปจนถึง ข้อที่10
นี่เป็น ข้อความที่เราได้ยินจากพระองค์และบอกกับพวกท่าน คือว่าพระเจ้าทรงเป็นความสว่าง และความมืดในพระองค์ไม่มีเลย ถ้าเราจะว่าเรามีสามัคคีธรรมกับพระองค์ ขณะที่ยังเดินอยู่ในความมืด เราก็โกหก และไม่ได้ดำเนินชีวิตตามความจริง แต่ถ้าเราเดินอยู่ในความสว่าง เหมือนอย่างที่พระองค์สถิตในความสว่าง เราก็มี สามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ก็ชำระเราให้ปราศจากบาปทั้งสิ้น ถ้าเรากล่าวว่าเราไม่มีบาป เราก็หลอกตัวเอง และสัจจะไม่ได้อยู่ในตัวเราเลย ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น ถ้าเรากล่าวว่าเราไม่ได้ทำบาป ก็เท่ากับเราทำให้พระองค์เป็นผู้ตรัสมุสา และพระดำรัสของพระองค์ก็ไม่ได้อยู่ในตัวเราเลยอาเมนค่ะ
ขอบคุณครับ ข้อที่5ถึงข้อที่10นี้ มี หลักข้อเชื่อ สำหรับผู้เชื่อผู้ที่ เชื่อฟังพระเยซูคริสต์เจ้าเชื่อฟังคริสตจักรเชื่อฟังอัครทูตอัครสาวก นั่นคือการดำเนินชีวิตในความสว่างของพระเจ้า เอเมน
เมน
ตั้งแต่ข้อที่5ถึงข้อที่10ที่อาจารย์ธิดาฉัตรได้อ่าน ขอให้เราเห็นความสำคัญ ท่านและข้าพเจ้าก็ต้องเป็นเช่นนั้นด้วยคือมีชีวิตดำเนินอยู่ในความสว่างของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ถวายพระเกียรติแด่พระเยซูคริสต์ นะครับ ท่านยอห์น ท่านได้กล่าว พระเยซูคริสต์ ทรงมาบังเกิด รับสภาพมนุษย์ 100% ครบถ้วนขณะเดียวกันพระองค์เป็นพระเจ้า 100% ด้วย เอเมน ใน1ยอห์นบทที่4ข้อที่2อ่านข้อ1ข้อ2 2ข้อครับ
ท่านที่รักทั้งหลาย อย่าเชื่อทุกวิญญาณ แต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นๆ ว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่ เพราะว่ามีผู้เผยพระวจนะเท็จจำนวนมากได้ออกมาในโลก พวกท่านก็จะรู้จักพระวิญญาณของพระเจ้าโดยข้อนี้ คือวิญญาณทุกดวงที่ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาเป็นมนุษย์วิญญาณนั้นก็มาจากพระเจ้า
ครับอาเมน วิญญาณนั้นที่ยอมรับพระเยซูคริสต์เจ้า ว่าทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าวิญญาณนั้นมาจากพระเจ้า เอเมน เพราะฉะนั้นมาจากพระเจ้า คนของพระเจ้าจะไม่ทำบาป ถูกไหมครับ เราอ่านใน1ยอห์นบทที่2ที่ครับ เราอ่านยอห์นบทที่2 1ยอห์นบทที่2ข้อ1ถึงข้อที่6ข้อ1ถึงข้อที่6อาจารย์ที่ราชาช่วยอ่าน1ยอห์นบทที่2ข้อ1ถึงข้อที่6เชิญครับ
พระคริสต์ผู้ทูลขอเพื่อเราลูกของข้าพเจ้าเอ๋ยข้าพเจ้าเขียนข้อความเหล่านี้ถึงท่านทั้งหลายเพื่อท่านจะได้ไม่ทำบาปและถ้าใครทำบาปเราก็มีผู้ช่วยทูลขอพระบิดาเพื่อเราคือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเที่ยงธรรมนั้นและพระองค์ทรงเป็นเครื่องบูชาลบบาปของเราและไม่ใช่แค่บาปของเราเท่านั้นแต่ของทั้งโลกด้วย
เอเมน
ถ้าเราประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์เราจะมั่นใจได้ว่าเรารู้จักพระองค์ผู้ที่กล่าวว่าข้าพเจ้ารู้จักพระองค์แต่ไม่ได้ประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์คนนั้นเป็นคนพูดมุสาและสัจจะไม่ได้อยู่ในเขาเลยแต่ผู้ที่ประพฤติตามพระวจนะของพระองค์ความรักของพระเจ้าก็บริบูรณ์อยู่ในผู้นั้นอย่างแท้จริงเพราะเหตุนี้แหละเราจึงรู้ว่าเราอยู่ในพระองค์ผู้ที่กล่าวว่าตนอยู่ในพระองค์ผู้ นั้นก็ควรดำเนินชีวิตเหมือนพระองค์
อาเมน ให้เราดำเนินชีวิตเหมือนพระเยซูคริสต์เจ้า คือดำเนินชีวิตในความสว่าง เพราะเท่ากับ เราเป็นผู้เชื่อแท้ ถ้ากับเราเป็นคริสเตียนแท้ ถ้ากับว่าเราเป็นคริสตจักรแท้